โอ้โหวันนี้แดดจัดจ้ามากเลยนะคะ <laughs> บอนสีโดนแดด สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะพาไป พบกับบอนสีตัวใหม่ที่แม่ใหญ่แอ๊กรับมาเข้าสวนนะคะ เป็นใบสีแดงๆเหมือนกันขอบสีเขียวนะคะ ซื้อมาได้ในราคาหลักร้อยจะเอามาปลูกด้วยความดีใจนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ปลูกบอนสีบ้านๆแบบง่ายๆนะคะ ได้ตัวใหม่มาก็จะเอามาไว้รวมๆด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวเปิดออกมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นบอนสีองคุลีมารนะคะ อยากได้มานานแล้วที่เอามาให้ชมวันนี้เนี่ย อยากจะบอกว่าวิธีเลือกซื้อบอนสีนี่ อันนี้ใฝ่ฝันอยากได้ตั้งนานแล้ว เวลาเลือกซื้อนี่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเงินเราพอ เอ่ออยากจะแนะนำว่าให้ซื้อบอนสีที่ต้นมันใหญ่ๆแบบนี้มาปลูกนะคะ ถ้าพอมีตังค์ซื้อนะคะ เมื่อก่อนมันแพงมาก แต่เดี๋ยวนี้ราคามัน ก็พอจะซื้อได้นะคะ นี้แม่ค้าเขาส่งให้แพ็คมาอย่างดีเลยนะ ปลอดภัยนะ แล้วเขาก็เลี้ยง เลี้ยงจน จนรากจนดินจนอะไรเนี่ยนะคะ สมบูรณ์รากแข็งแรงมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวชมภาพเปิดให้ดูว่าแม่ใหญ่เอ็กได้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้ เนี่ย ที่เห็นใบกรอบๆนั่นน่ะแม่ใหญ่เอ็กลืมเอาวางไว้ที่แดดนะ เปิดออกจากกล่องแล้วก็วางแดดแล้วไปทำอย่างอื่นนะนะ ก็เลยกลับมาจะเปิดให้ชมนะคะ นี่เห็นไหม ใบเขาแก่จัดแล้วนะ ว่าจะหาอีกตัวหนึ่งมาเลี้ยงคู่อยู่ยังหาไม่เจอนะ ตัวฝาแฝดนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยนะคะ ก็จะ ตั้ง แม่ได้เลย แบบนี้ก็ถือว่าตั้งแม่ได้แล้วนะคะ แข็งแรงมากเลย เนี่ยเขาอัด กระดาษอัดสำลีมา แพ็คมาอย่างดีเลย แกะออกดูแล้ว ดินก็ชุ่มชื้นหนักหนักพอสมควรนะ สงสัยเขาคงจะรดน้ำ ก่อนแพ็คห่อนะคะ ต้นนี้เอามาเลี้ยงไว้จักประมาณ เดือนสองเดือนก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้แล้ว ถ้าใครชอบ ใครชอบประเภท แบบว่าผ่าหัว ก็สามารถที่จะผ่าหัวตัดจอมผ่าหัวได้แล้วนะคะ เพราะว่าต้นเล็กจริงๆเขาก็จะใบเขียวมาก่อน อันนี้ใบสีเหลืองนี่ได้ได้เด็ดออกนะคะ เด็ดออกเลยให้เขาเลี้ยงใบใหม่ ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เพราะว่าก้านไม่ได้ช้ำเลยโคนก้าน ได้ตั้งหลายใบนะคะ ห้าใบ หลอดกำลังมาอีกหนึ่งหลอดนะคะ ก็ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินมาหมักใบก้ามปูนะ นี่ อันนี้หมักไว้นานแล้วล่ะ ตอนที่หมักก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนก็ใช้ได้เลยนะคะ วันนี้จะเอาดินนี้ไป เปลี่ยนใส่กระถางใหม่นะคะ ใส่กระถางใหม่ เพราะว่ากระถางเดิมมันเล็กไป เนี่ย ได้มาแล้วก็ ดูราก ดูรู้สึกว่าต้นจะแข็งแรง รากเยอะ ก็จะเอาลงปลูกเลยแบบนี้ นี่ ดินที่ใส่ เดี๋ยวเอาดินมาเพิ่มอีก เติมดินใส่ไปเลย ได้บอนสีมาเขาปลูกให้แข็งแรงและปลูกไม่ยากนะ อันนี้นะ ไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรปลูกนี้ก็วางไว้ได้เลย เนี่ย แค่หาน้ำมารดให้ชุ่มฉ่ำ ก็ตั้งเอาไว้ในร่มได้เลย อยากได้มานานแล้ว <laughs> ใบสีแดง เนี่ย องคุลีมารนะคะ อยากได้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ นำเข้ามาในสวนสักทีนะ เนี่ยก็เมียงมองอยู่มาตลอดนะ ก็ลองหาบอน เทพๆมาปลูกในสวนบ้างนะคะ เนี่ยหลังจากที่แกะกล่องแล้วก็ลืมไปเอาว่าจะมาปลูกตากแดดไว้ใบงอแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ฟื้นนะว่าต้นเขาแก่เต็มที่แล้ว อันนี้เจ้าของเขาบอกว่าเลี้ยงนอกตู้ก็คงจะใช่อะ เพราะว่าดูจากก้านก็ไม่ได้ยาวเนี่ยใครชอบก็ลองหามาปลูกนะคะแม่ใหญ่แอ๊กก็ลองหา มาปลูกก็ได้และได้ได้บอนที่แบบว่าถูกใจแล้วนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนนะหามานะก็เมียงมองนะคะก็ไม่ว่าเขาเขาขายถูกขายแพงนะคะ ก็มองผ่านไป ถ้าตังไม่พอวันนี้ตังพอนะคะ อันนี้ ก็ถูกใจแล้วจะเลี้ยงไว้นะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ แม่ใหญ่แอ๊กยังจะหามาเลี้ยงคู่กันมันเหมือนฝาแฝดนะคะ อันนี้องคุลิมารได้แล้ว อีกตัวหนึ่งจะหาอยู่นะคะ อ่าเขาบอกว่า ราคามันเมื่อก่อนราคามันแพงมากแต่นี้พอซื้อได้ก็เลยซื้อซะเลยนะคะเนี่ย องคุลิมารนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แค่หลักร้อยเองซื้อได้นะคะ นี่ นี่ปลูกผ่านไปได้ห้าวันแล้วนะคะ จากที่ใบกรอบๆแม่แอกลงตากแดดไว้ ได้น้ำได้ดินใหม่นะคะ นี่ดินหมักใบก้ามปูที่แม่ใหญ่แอกบ้านสวนได้หมักเอาไว้ หลอดใหม่นะคะ นี่กำลังจะบานกำลังจะคลี่บานนะคะ นี่สวยสดเหมือนเดิมแล้วนะคะ อืม เนี่ย หามาปลูกนะคะ หาบอนสีที่มันแปลกๆมาปลูกประดับบ้านบ้างนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กขอขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะ นี่ผ่านไปห้าวันแล้วยังสวยอยู่นะคะ อ่า นี่ กระดูกใบนะคะ กระดูกใบชัดเจนเลย ดำๆเขียวๆ <laughs> ก้านก็เป็นสีดำ หน้าตาเขาบอกว่าหน้าตาดุๆนะ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะหาอีก อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นฝาแฝดกันยังตามอยู่ เดี๋ยวถ้าได้แล้วจะมาให้ชมนะคะ อยากได้ต้นใหญ่ๆแบบนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ เจอต้นเล็กก็จะเอาอยู่ แต่ต้นเล็กมันมันมันโตช้านะคะ ไปละค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป อ่ะ ใครชอบก็ลองหามาปลูกนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็ ปลูกให้ชมเพียงแค่นี้นะคะ